รีวิวเกาลัดที่ได้มาจากร้านญี่ปุ่นใกล้บ้าน
คือผมไปหาข้อมูลมาลูกเกาลัดเนี่ยหรือกุลิเนี่ยเป็นอาหารที่มีส่วนสำคัญมากในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ลูกเกาลัดจะสุกและมีรสชาติหวานนิยมเอามาทำเป็นขนม หรือใส่ในข้าวหรือซุปนอกจากนี้นะครับยังมีการเอาไปคั่วเป็นของว่างในฤดูหนาวด้วยนะรู้สึกว่าอยากไปเก็บลูกเกาลัดให้หนามตำมือสักทีนึงอะนะ
ลูกเกาลัดมันกินได้ใช่ไหม คิดว่าก็น่าจะกินได้นะ คิดว่าลูกเกาลัดจะกินได้ไหม อืม มันก็กินได้นะถ้ามันจืดๆหน่อยอ่ะ บอกตรงๆชีวิตนี้ไม่เคยเก็บเกาลัด ใครไม่เคยกินเกาลัดแบบผมบ้างเอาดิ รสชาติเหมือนกินดินสอพองเลยอะ ดินสอพองมันกินไม่ได้ดิใช่ไหมนั่นน่ะไอขนมที่มันอะไรตอตะโก เอ้ย ขนม ขนมขาวๆอ่ะ